การฝึกซ้อมของโค้ชวังในช่วงที่ผ่านมาก็มีซ้อมทั้งเช้าแล้วก็เย็นด้วยครับ
ครับ ก็ดีครับ มีซ้อมเช้า แล้วก็เย็นก็ปรับตัวกับโค้ช ใช่ ใช้เวลาปรับตัว
เริ่มเหมือนมีการลงพวกแท็กติกหรือวิธีการยังไงบ้างไหมครับ กับการจะไปเล่นในรายการนี้ครับ
ก็แท็กติกก็โค้ชก็เริ่มเอ่อลงแท็กติกให้แล้วครับว่าจะเล่นยังไงครับ
สำหรับตัวเราที่เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในทีมครับคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับกับการทำงานร่วมกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็ดีใจครับที่ติดมาชุดนี้ครับ ก็พยายามเรียนรู้จากพี่ๆให้ได้เยอะที่สุด
การที่เคยไปกับพี่ๆเขามาแล้วตอนตั้งแต่ตอนโดฮาคัพอย่างเงี้ยครับคิดว่ามันช่วยอะไรตัวเราบ้างครับ
ก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรยากครับ ก็พี่ๆเขาก็ support ดีอยู่แล้ว
ครับ
อ่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเห็นว่าเปาได้ไปที่ซัปโปโรด้วยได้มีปรึกษาหรือคุยอะไรกับพี่เช็คไหมครับเพราะว่าตำแหน่งเขาค่อนข้างคล้ายกันเป็นปีกเป็นตัวรุกอะไรอย่างงี้ด้วยครับอืม
ครับ ก็พี่เช็คก็ให้คำแนะนำครับ ว่าเล่นตำแหน่งปีกก็ความเข้มข้นอะไรอย่างงี้มันก็มันความเข้มข้นมันมากกว่า ใช่ รายละเอียดอะไรมันเยอะ